Suṇantu tibbasotena amaṃ ugghosanaṃ. Imaṃ samantā cakkavāḷesu yattha gatā santiṭṭhā. Sabbe mahiddhikā devā bhummā ca sakkalavāsino. Yakkhagandhabbakumbhaṇḍā nāgā yakkhā yakkhāpi ca mettacitā. Manussesu kiccākiccesu sādaraṃ. Suvatti sāsanatthāya āyantu vidhimaṇḍale. ข้าแต่เทพอมร บรรดามีอยู่ในสมันตจักรวาล ผู้สิงสถิต ณ สถานนั้นๆ นับเป็นชั้นภูมิ เทวดาเนาอยู่ในพระสุธาพฤกษ์ อรัญบรรพตและคาม นิคมชนบทสยามราชธานี ทั้งทวยเทพที่เป็นเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าถ้ำเทพเจ้า ในรายในนาม และในยานามทั้งหลาย ทั้งเทพดาเจ้าผู้อภิบาล พระพุทธปฏิมาประธาน ประจำพระอุโบสถวัดดอนศาลา ทั้งพระสถูปพุทธเจดีย์ ทั้งเทพเทวดาเจ้าซึ่งอภิบาล พระพุทธนิรโร คันธรายชัยวัฒน์จตุรทิศ ประจำภาคใต้สถิตประดิษฐาน ณ จังหวัดพัทลุง พร้อมทั้งบารมีปรมาจารย์ของสำนักวัดเขาอ้อทุกๆ ท่านทุกๆ องค์ กับทางปรมาจารย์ครูบาอาจารย์ของสำนักวัดดอนศาลาทุกๆ ท่านทุกๆ องค์ กับทั้งบารมีแห่งพระอาจารย์นาม ชินวโร ได้โปรดทรงทิพยาน มารับเครื่องบวงสรวงสักการะบูชา และพระสยามเทวาธิราชเจ้าภูมิเทวดา ได้โปรดทรงทิพยาน มารับเครื่องบวงสรวงสักการะบูชา แล้วจงประสิทธิ์ประสาทประสิทธิ์ประพรชัยให้แด่คุณวรศักดิ์ อดิเทพวรพันธ์ อาจารย์สุทน ศรีรัน พร้อมด้วยคณะที่ได้มารวมกันในพิธีพุทธาภิเษกเหรียญรูปเหมือนพระอาจารย์นำ ชินวโร กับทั้งผู้ที่บริจาคทรัพย์มาบูรณะปฏิสังขรณ์พระอุโบสถวัดดอนศาลา และหอระฆัง พร้อมทั้งศาลาที่ประดิษฐานรูปเหมือนของพระอาจารย์นำ ชินวโร ให้ทุกๆ ท่านนั้นรอดพ้นจากภยันอันตราย กับทั้งบรรลุกิจวิบูลย์มนุญญผลที่มุ่งหมายจงทุกประการเทอญ